สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดจุฬาภรณ์นะครับ เป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกที่อำเภอบ้านนา ที่เขาถ่ายรูปมาสวยๆผมจะพาเข้าไปดูว่า สวยขนาดไหน นี่คือ อุโมงค์ไม้ไผ่ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะครับ อยู่ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เป็นอีกวัดหนึ่งที่เห็นเข้ามาเช็คอินเยอะแยะมาก ว่าเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่มีความสวยงามมาก ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมเพราะว่า ก็อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวได้มาแล้ว จะพาดูว่าอุโมงค์ไม้ไผ่มันสวยขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ เป็นการปลูกไผ่แล้วก็ดึง ที่ยอดไผ่โน้มลงมากันเป็นอุโมงค์ประมาณสักสองร้อยเมตรครับ ที่เขาทำไว้เดี๋ยว ผมจะพาเดินดูครับ อันนี้ก็คืออุโมงค์ไม้ไผ่ ของวัดจุฬาภรณ์วนาราม จะ อุโมงค์จะเห็นไปสุดก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง เป็นวัดที่อยู่กับธรรมชาติ ก็เหมือนกับ ปลูกป่ารอบวัดอยู่เหมือนกัน ภายในวัด ข้างข้างๆของวัดก็เป็นตลาดชุมชนหรือตลาดที่มีมาไว้ขายนักท่องเที่ยว ก็ประมาณนั้น ก็เพื่อนๆท่านไหนที่มา เที่ยวก็ ลองเข้ามาแวะชมดูครับสวยงามอยู่ ได้มาแล้วก็ต้องทำบุญขอบคุณครับที่เข้ามาชม สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัด จุฬาภรณ์วนารามนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ที่สวยงาม ก็ก็คือปลูก ไผ่แล้วก็ดึงข้างบนลงมาให้เป็น คล้ายๆอุโมงค์ ก็ดูว่าสวยงามดีครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ตอนนี้ฝนตกเขาไม่ให้นำรถเข้ามาณจุดนี้ อันนี้จะซูมให้ดู อันนี้ผมจะเดินเข้าไปตามอุโมงค์ ก็ยังไม่ได้ซื้อไม้กันสั่นมาใช้เพราะว่าไม้กันสั่นสั้นมากครับเพราะว่าเซลฟี่มันก็เหมือน กับใช้มือยืนถ่ายเอาเอง ก็เลยไม่ ไม่ใช้ แล้วก็ ไม่รู้มันเพิ่งมาใหม่หรือมันตั้งยังจะแพงไม่รู้ราคา สองพันเก้าร้อย สามพันสองร้อย ก็เลยไม่ใช้เพราะเราไม่ได้ คิดว่าจะ ทำเป็นอาชีพขนาดนั้น แต่ว่า อันนี้อุโมงค์ไม้ไผ่ก็ยังเดินไปได้อีกก็ประมาณสัก สองร้อยเมตรสองข้างทางนี่ก็จะมีเตียงพวกพ่อค้าแม่ค้ามาวางขาย ภายในวัดก็ยังจะมีตลาดย่อมๆอาจจะเป็นนัดของหมู่บ้านอันนี้ผมมาตอนเช้าเขายังไม่ได้เปิด ขาย เพราะคนยังไม่มา ก็คงเป็นตลาดนัดชุมชนด้วยคงไม่ใช่เฉพาะ นักท่องเที่ยวมา อันนั้นก็ส้มโอก็คงยังจะไม่มีทำ ก็มาเตรียม ไว้ขาย คนก็คงมาเที่ยวเยอะพอสมควรดูจาก ตำแหน่งทางโน้นที่จอดรถก็กว้างมากเขาให้อ้อมไปจอดข้างหลัง นี่ก็เป็นร้านค้าทั่วไปก็เหมือนกับว่ามาขายรอนักท่องเที่ยวก็ประมาณนั้นเข้าใจว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเดินให้สุด ของอุโมงค์ไปถึงอุโบสถ อันนี้คือวัดจุฬาภรณ์วนารามนะครับ ซึ่งอยู่ที่ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ก็เป็น เหมือนกับเป็นวัดสายวัด ปฏิบัติ อยู่หน่อยๆ อันนี้ก็เดินมาถึงข้างในของวัด พามาชมโบสถ์ โบสถ์ก็สร้างได้สวยงามมาก นี่ก็คือพระพุทธรูป รูปทรงแปลกไม่เคยเห็น ทาสีดำนี่โบสถ์ครับสวยงาม ก็ ข้างในก็คงจะไม่เข้า ก็เป็น ทำทรงโบสถ์อีกแบบหนึ่งสวยงามดี อันนี้คือวัดจุฬาภรณ์นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วย